สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเพณีตรุษจีน หรือที่หลายคนรู้จักกันว่าวันปีใหม่จีนค่ะ ตรุษจีนถือเป็นวันสำคัญที่สุดของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วโลก โดยจะตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติจีน ซึ่งมักจะอยู่ช่วงปลายเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ค่ะ โดยในวันตรุษจีนมีตำนานที่เล่าต่อๆ กันมาว่า ย้อนกลับไปในสมัยโบราณ มีเรื่องเล่าถึงสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ชื่อว่าเหนียน เหนียนจะออกมาทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยงทุกคืนสิ้นปี ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ทุกคนพยายามหาวิธีป้องกัน จนวันหนึ่ง มีผู้เฒ่าฉลาดคนหนึ่งค้นพบว่าเจ้าเหนียนกลัวเสียงดังและสีแดง นับตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านจึงจุดประทัด ติดโคมไฟสีแดง และตกแต่งบ้านด้วยกระดาษสีแดง เพื่อขับไล่สัตว์ประหลาดเหนียนออกไปได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้จึงกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของธรรมเนียมการจุดประทัด และใช้สีแดงในวันตรุษจีนจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก่อนถึงวันตรุษจีนจะมีธรรมเนียมที่เรียกว่า วันจ่าย วันไหว้ และวันเที่ยว วันจ่ายหมายถึงครอบครัวจะออกไปซื้ออาหารผลไม้และของเซ่นไหว้ วันไหว้หมายถึงจะมีการไหว้บรรพบุรุษและเทพเจ้า เพื่อแสดงความกตัญญูและขอพรให้คุ้มครอง และในวันเที่ยว ซึ่งก็คือวันปีใหม่ ทุกคนจะหยุดพักผ่อนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีแดงสดใส ออกไปทักทายญาติพี่น้อง นอกจากนี้ตรุษจีนยังมีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับครอบครัวและความกตัญญู ก่อนวันปีใหม่จะมีพิธีไป๋จูเฉียน หรือการไหว้บรรพบุรุษ เพื่อแสดงความเคารพและขอบคุณที่คุ้มครองลูกหลาน ดังนั้นตรุษจีนจึงไม่ใช่แค่วันเริ่มต้นปีใหม่ แต่ยังเป็นเทศกาลแห่งความหวัง ความกตัญญู และการอยู่พร้อมหน้าของครอบครัว และในวันตรุษจีนมักจะรับประทานอาหารที่เป็นมงคล เช่น เจียวจื่อ เกี๊ยวที่สื่อถึงเงินทอง หยูที่หมายความว่าปลา หมายถึงความเหลือเฟือ และเหนียนเกา ขนมเข่ง ที่พ้องกับเสียงคำว่าสูงขึ้นหรือเจริญรุ่งเรือง อีกหนึ่งธรรมเนียมสำคัญคือการมอบหงเปา หรืออั่งเปา ซองแดงที่เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความสุข สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกคนว่า 新年快乐万事如意 สุขสันต์วันปีใหม่และขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ